แต่สำหรับนะคะ
ค่ะ
คุณแพทองธารอุ้งอิงของเรานะคะ
ค่ะคุณอุ้งอิงเป็นยังไง
รหัสชีวิตไม่ติดดาวนะคะ
ค่ะ
ดูจากข้างล่างดูจากข้างล่างแถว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 ล่างสุดนี่ฮะ
ค่ะ
รหัสเช่นเขาจะเป็นเส้นชีวิตจะต้องแถวที่เสียเขาเรียกดวงวิญญาณในการขับเคลื่อนจะมีเลข5 6 3นะคะ
อ๋อ
อายุ 37ก็คือ10 10ไปเจอ5เขาเรียกเป็นเลข6เป็นตัวเลขจัดฉากสร้างภาพโฆษณาชวนเชื่อสามารถจะพูดและทำในทุกเรื่องทุกอย่างที่ไม่ใช่ความจริงเพื่อให้ตัวเองได้ประโยชน์
ค่ะ
ส่วนตำแหน่งที่2ก็คือ6เจอ10เขาบอกว่ารวมกันเป็นเลข7มันคือเงามืดสีดำทำให้กังวลปนเศร้าจะอยู่กับอารมณ์แปรปรวนอะไรนะ
อืม
อะไรที่ไม่เข้าท่ามักจะผ่านเข้ามาทำให้เราเศร้าหมองในอารมณ์ทีนี้ 10เจอ3นี่สิฮะมันเป็นเลขลางร้ายทำให้สูญเสียความเชื่อมั่นมากๆเลยเพราะฉะนั้นปีนี้นะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ยังไม่ใช่ปีทองของคุณอุ้งอิงนะคะ
อืมค่ะ
ยังไม่ใช่ปีทองของคุณอุ้งอิง
นี่ตัวเลขบอกนะว่า
ตัวเลขบอกตามนี้ค่ะเนี่ยตัวเลขดูตัวนี้เนี่ยเราจะเอาจากตัวเลขนะฮะ
ยังไม่ใช่นะ ค่ะ
เราจะทำตัวเลขมาแบบนี้ทั้งหมดมันจะมีตัวเลข
ค่ะ
135 ตัวกับอีก6องค์ประกอบที่เป็นตัวเชื่อมต่อเข้าไปรู้คำถามคำตอบ
ค่ะ อืม
บทสรุป
เปิดมาดีขนาดนี้แล้วค่ะตอนนี้อยากเรียนวิชาถอดรหัสชีวิตแล้วค่ะอาจารย์แม่ค่ะ
เอาอย่างนี้นะใครมีตำราเล่มนี้นะคะฉันบอกได้เลยว่าคุณเนี่ยนะ
ค่ะ
คุณอ่านดีๆแล้วคุณจะทำได้แล้วคุณจะหาหวยคุณก็ดูหน้า135 งวดนี้นะมันก็มี17ก็มี08ก็มีหาดูในนี้แหละไม่ต้องไปดูที่ไหนหรอกอยู่ในนี้แหละ
ค่ะ ค่ะ อ่า ค่ะ ค่ะ
มันจะพลาดเนี่ยนะบางที10งวดมันจะพลาดก็ 2-3 งวด
ค่ะ
ถึงงวด1 2 3 งวดแล้วมันเวลามันก็จะถูกติดติดติดกันไปเลยเพราะฉะนั้นใครจะชอบหวยดีนะเอากับตรงนี้แหละค่ะไม่ต้องไปหาที่ไหนเลย
ค่ะ ใช่แล้วก็วิชาถอดรหัสชีวิตนะคะซื้อตำราไปศึกษาเองคุ้มมากนะคะ
แล้วมันมีทุกวิชานะให้เรารู้นะ
ค่ะ
โดยเฉพาะพี่ถึงบอกว่าคนเราเนี่ยนะรู้เท่าทันแล้วก็ไม่ยิ่งใหญ่เท่ากับรู้เท่าทันตัวเองนะรู้ชีวิตจิตใจของตัวเองนี่นะ
ค่ะ
มันท้าทายเช่นว่าวันนี้มันจะดีมันดีจริงไหมมันลอยมาเองแบบอัตโนมัติ
ค่ะ ค่ะก็
เช่นที่พี่บอกว่าวันนี้ฉันรหัสชีวิตนะฉันตกความสุขความสำเร็จตกทรัพย์ฉันจะได้เงินไหม
ค่ะ ค่ะ อืม
ฉันทั้งที่ฉันไม่หาตังค์หรอกฉันไม่สบาย
ค่ะ
เดี๋ยวเงินมันลอยมาเอง
อ่า
ลอยมาเองแบบมันเหลือเชื่อน่ะ
ค่ะ
พี่ก็เลยบอกโอ้โหตัวเลขเนี่ยนะบันดาลในทุกอย่างเลยบันดาลได้จนเหลือเชื่ออยากให้ทุกคนเนี่ยนะมารู้เหมือนเราแล้วทุกคนจะคลายเครียด
ค่ะ ค่ะสั่งจองได้นะคะสั่งซื้อได้ตอนนี้เหลือไม่มากแล้วนะคะ
มันเป็นสุดล็อกสุดท้ายแล้วล่ะพิมพ์ครั้งที่5 จะใส่ให้ทุกวิชาเลยนะ
ค่ะ ค่ะ ราคา 3,000 บาทนะคะ1เล่ม 10 วิชา
3,000 บาทนี่มันคุ้มมากค่ะ
สั่งได้ทาง LINE แอดนะคะ @vsr8583 ที่ขึ้นจอนี้นะคะสั่งทาง
ค่ะ
LINE สะดวกที่สุดนะคะมีเก็บเงินปลายทางด้วยค่ะ
ค่ะเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะเพราะฉะนั้นคนที่มีอายุมากหน่อยเขาก็ทำไม่เป็นใช่ไหมคะเขาก็ทำไม่เป็น
ใช่ก็ ให้ลูกให้หลานนะคะทำให้
ลูกหลานช่วยทำแต่เราเก็บปลายทางได้
ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตัวแรกเงาข้างกายที่ทรงอิทธิฤทธิ์เหลือเกิน
เงาข้างกายนี่ก็ให้หวยแทบทุกงวดเลยนะ
ค่ะ
วันนั้นคนที่เขาทำแหวนข้าวแหวนมาส่งเขาบอกอาจารย์ของผมนะ17 ของผมมี469
นี่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่46467เขาบอกออก17ตัวต้นเลยนะแต่เขาถูกกับเงาข้างกายนี่มาหลายงวดละมาหลายรอบละ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ให้เอาเงาข้างกายเนี่ยมันทั้งหมดถึงมันจะมี20กว่าตัวก็จริงอยู่นะ
ค่ะ
คุณจะเลือกเอาจริงๆที่มันเหมือนกันนี่นะซ้ำกันประมาณ7คู่
ค่ะ ค่ะ
ฉันเคยเอาไปซื้อดูแล้วนะไปลองดูแล้วนะมันตกติดต่อกัน6งวด
อืม
และ3ตัวได้ด้วย
ตัวเลขเงาข้างกายนะคะ จะเป็นเลขที่สามารถนำไปเสริมดวงซึ่งอาจารย์วิสาระประนมกรนะคะออกแบบให้เฉพาะบุคคลนะคะเป็นเลขของเราโดยเฉพาะเลย
ค่ะคนอื่นเอาแบบของเราไปใช้ไม่ได้นะมันจะเป็นขั้วลบ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นมันอยู่กับเราเขาเรียกว่าเราดึงบุญเก่าเราออกมาใช้ออกมาเติมเต็มในสิ่งที่ขาดในชาตินี้
ค่ะ ค่ะ
มาเสริมสร้างกำลังใจไม่ให้หวั่นไหวเมื่อภัยมามีปัญหาแก้ได้มีทางออกไม่เจอทางตันนะคะ
ใช่
ก็คือบุญเก่าของเราที่เราดึงออกมานี่ออกมาเติมเต็มนี่แหละ
ค่ะ
มันเป็นที่มันเกิดปาฏิหาริย์ได้จริงนะคะเพราะฉะนั้นนะเราเข้าใจเราพิสูจน์ได้เราจะรู้ว่ามันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อ
ค่ะ ค่ะ
เพราะเราพิสูจน์มาแล้วแล้วทุกคนที่มีเงาข้างกายไปก็มาขยายผลเยอะมาก
ค่ะ
โดยเฉพาะพวกที่ชอบเล่นหวยเล่นเบอร์เนี่ยนะเขาจะไปเล่นหวยอะไรหวย
ค่ะ
ประเทศเพื่อนบ้าน
ค่ะ
หวยลาว
อ่า
หวยเวียดนามเขาก็จะพูดของเขาก็จะหาในเลขเงาเขาเข้าใจพี่วิฟังแล้วเขาบอกอ๋อมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอมันก็เป็นเรื่องที่แปลกค่ะ
อืม ค่ะ อืมค่ะก็ถ้าสำหรับเลขเงาข้างกายนะคะใครสนใจเรื่องตัวเลขเสี่ยงโชคเลขให้โชคใครสนใจ
เงาข้างกายนั่นแหละคุ้มมาก
ใครเน้นเรื่องการทำมาหากินไม่เน้นเรื่องตัวเลขตัวเลขก็ให้
หากินเขาเจริญนะ
ยอด ห้า
หลายคนที่บอกเขาหากินเจริญปังมากเลยพอได้ไปนี่พี่มีความรู้สึกว่าทุกอย่างที่มันเป็นตัวเลขที่
ค่ะ
เรารู้ขึ้นมานี่นะ มันเหลือเชื่อแล้วมันก็เชื่อได้แล้วมันก็เป็นประโยชน์เพราะฉะนั้นใครมีอะไรทุกอย่างเลยนะคุณเอาไปพิสูจน์เถอะคุณจะรู้ว่ามันเป็นจริง
ค่ะ ค่ะใช่อย่างลูกศิษย์นะคะก็ทำแหวนเงาข้างกายใส่ไว้ติดตัวหรือว่าถ้าใครไม่ถนัดทำเครื่องประดับนะคะแค่มีตัวเลขที่เป็นมงคลติดตัวไว้แล้วก็ติดตามที่ที่เป็นมงคลของคุณก็
คุณขายของออนไลน์นะคุณก็ติดไว้ที่เบอร์โทรศัพท์ของคุณนะคะคุณจำ
เลขทำนาย ค่ะ
number เอาไว้อย่าสลับกันนะคะอย่าสลับที่แค่นั้นก็พอแล้วเขาเรียกว่าบุญเก่ามาเติมเต็มนี่แหละคือของขลังเฉพาะคน
ค่ะ ค่ะ อ่า ใช่ ใช่เอาไปใส่แบบ ต่อท้ายเลขที่คนไว้ใช้คุยในไลน์ก็ได้นะคะถือว่าทรงอิทธิฤทธิ์มาก
ค่ะ
โอเค
จำ number แล้วกันอย่าสลับที่นะคะแค่นั้นก็พอแล้ว
ใช่ ใช่ถ้าใครสนใจนะคะสำหรับตัวเลขเงาข้างกายนะคะรอไม่นานเพราะว่าอาจารย์แม่สามารถจัดให้โดยที่ เฉพาะคุณจริงๆนะคะราคา 3,000 บาทนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ถ้าอยากจะทำแหวนสั่งแหวนด้วยนะคะก็อีก 2,000 บาทค่ะหรือว่าจะเอาแค่ตัวเลขไปทำเองก็ได้
ค่ะถ้าคุณจะเอาแหวนจริงก็ได้นะฮะ
ค่ะ
ก็ได้ เขาคิด 20,000 28,000 คนทำของจริงอะเยอะมากที่พี่ยังทำ
ค่ะ ใช่ วัสดุจริง
มา2 วงเลย
ค่ะใช่แล้วแต่ต้องการวัสดุแบบไหนนะคะสั่งทำ
แล้วแต่เราสะดวกที่เราไม่ถูกเราก็จำ
ได้หมด
number เอาไว้อย่าสลับที่ก็พอแล้ว
ใช่แล้วโอเคโอ้โหวันนี้เต็มอิ่มมากเลยสำหรับการ ดูดวงแล้วก็ให้คะแนนหัวหน้าพรรคการเมืองชั้นนำของประเทศไทยนะคะสำหรับการที่เตรียมยุบสภาและเลือกตั้งในปีนี้
ค่ะเราเห็นลุงป้อมมาตกใจเลยนะเราบอกโอ้ลุงป้อมทำไมปัจจัยหนุนเต็มไปหมดเลย
อ่า ค่ะโหค่ะ
นะคะแต่ก็ให้ระวังเมษาจะมีปัญหา
อ่า
ผิดหวังแล้วก็กดดันนะคะ
ค่ะ
แต่ทีนี้พอเดือนต่อไปมันก็มีปัจจัยหนุนกันเต็มเลยเพราะฉะนั้นเราเขียนตอนแรกเราถ่ายไปนี่นะ
ค่ะ
เราให้ท่านเป็นอายุ77ใช่ไหม
ค่ะ
จริงๆท่านอายุย่าง78 รหัสมันก็เลยเปลี่ยนไปอีก
ค่ะ ใช่อันนี้ลูกศิษย์ลูกหาต้องดูไว้นะคะเพราะว่าถ้าวันเกิดอะไรเปลี่ยนนะคะเลขจะต้องเปลี่ยนตามด้วย
เปลี่ยนตามอายุย่างนี่สำคัญนะฮะ
ค่ะ
ถ้าไม่เอาอายุย่างแล้วนะรหัสมันจะไม่ใช่ถึงมันจะย่างวันเดียวนะ
อืม
มันก็มีผลเพราะเราจะต้องดูอนาคตเพราะฉะนั้นเราจะต้องสร้างแผนที่รหัสชีวิตให้เป็นอายุย่าง
อืม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะวันนี้ขอบพระคุณอาจารย์วิสาระประนมกรมากๆเลยนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะคะ